มาเบิ่งผลงาน ที่เฮาตกเบ็ดมามื้อนี้ ปลากระแยงมีแต่โตพอดีกิน แต่แซ่บท่านผู้ชม แต่ปลากระแยง สอง สี่ หก แปด แปดโต แจ๋วเลย บ่าวเหลาก็สิคั่ว ตอนนี้เฮาก็คั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ อู้ย ปลากระแยงมีแต่ไข่ทั้งนั้นท่านผู้ชม โอ้ ได้ทั้งเบิด สอง สี่ หก ได้ทั้งเบิดแปดโต ก็พอได้แล้วแลงอยู่ โอ้ คักอีหลีมื้อนี้ มีแต่โตงามๆ ตัวนี้แฮงใหญ่นี่ ขึ้นมาจากเบ็ดบ่าวเหลา คิดว่าปลากด แท้ๆ บ่แม่น ไข่เต็มท้อง แกงใส่เส้นท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดเลยนี่ ของแซ่บเลยนะ ปลากด ปลากระแยงไข่ แต่ว่าบ่าวเหลาไล่ตอนบ่ทันได้เปิดกล้องเนาะ รอบนี้ก็เลยสิเปิดกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า เฮาก็สิก่อเหยื่อให้ขี้เกลื่อนดีดแนวนี้เนาะ บ่ก่อเหยื่อใส่หัวใจมัน ที่แรกบ่าวเหลาก็ว่าสิเอาเบ็ดมาสองคันเนาะท่านผู้ชม ก็สั่งมาแล้ว แต่ว่ามาลองหมุนเอ็นเข้ารอกเนาะ พอดีรอกใช้บ่ได้ เสียเงินถิ่มซื่อๆ ท่านผู้ชม สั่งมา 210 บาทเนาะ ก็บ่ได้ตก ก็ถ้าว่ารอกบ่ตายก็สิ บ่าวเหลาก็สิเอามาลงสองคัน รอบหน้าก่อนท่านผู้ชม รอบนี้ใส่คันเดียวไปก่อน ก็เฮาก็ได้ไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งบ่าวเหลาสิถ่ายตู้ปลากระแยงในถุงให้ท่านผู้ชมรับชม รอลุ้นพร้อมกัน สงสัยปลาอยากอายกล้องท่านผู้ชม พอเปิดกล้องแล้วก็วัดบ่ติด ตอนบ่ได้เปิดกล้องบัดวัดปลาติดเนาะ ก็บ่ฮู้คือกัน สิตกไป พุ่มต้นไม้ มาแต่ไม้เก่าท่านผู้ชม แต่ว่ามารอบนี้ บ่เสียเที่ยว ค้างไว้อยู่ ให้มันได้หลายๆโตจังสีถ่ายให้ พี่น้องครับชม ใส่กระต่อเอาท่านผู้ชม ใส่สูตรใหม่เนาะ เอาห้ำ บนขนมปังบดเนาะ บ่าวเหลาใส่กระต่อเอา ปลาใหญ่เขาเลยท่านผู้ชมนี่ นี่ ปลาสกางนี่ นี่โอ้ มิดโฟม กัดมิดโฟม สุดยอดเลยท่านผู้ชมนี่ บ่ให้จับเลยนี่ ปลาสกางใหญ่เนาะ บ่าวเหลาก็สิค้างไว้ท่านผู้ชม